สาธุการแด่พระบิดาพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ข้าพระองค์ทั้งหลายขอโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีโอกาสได้เข้ามาในพระวิหารของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อเราจะนมัสการพระเจ้าร่วมกันในวันนี้ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดนำข้าพระองค์ทั้งในการเรียนพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าทรงประทานความเข้าใจและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเปิดหูตาใจฝ่ายวิญญาณของเราเพื่อเราจะเข้าใจถ้อยคำของพระองค์ด้วยข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราขอกำลังจากพระองค์เราขอการเสริมกำลังจากพระพักตร์ของพระองค์พระบิดาเจ้าเราสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์ข้าพระองค์จะไว้วางใจและเชื่อและวางใจในพระคุณของพระองค์พระบิดาเจ้าขอบคุณสรรเสริญพระองค์ขอบคุณสรรเสริญพระองค์อธิษฐานมอบเวลาข้างหน้านี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้องครับเรามาเรียนบทเรียนของเราด้วยกันนะครับ เราเรียนค่อนข้างมาหลายเล่มแล้วนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเรียนจบ2พงศ์กษัตริย์ไปแล้วนะฮะวันนี้เราจะ ขึ้นมาพระคัมภีร์อีกเล่มหนึ่งนะครับที่พระธรรม พงศาวดารนะครับ พระคัมภีร์พงศาวดารนะฮะก็อยู่ถัดจากพระธรรม2พงศกษัตริย์นะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องนะครับที่อยู่ได้ตอนบ่ายนี้นะฮะเราจะมีการสอนพระธรรม ยากอบนะฮะตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามนะครับ การที่เราสอนตอนบ่ายนี้อาจจะไม่เหมือนตอนนี้นะฮะอันนี้เราสำรวจพระคัมภีร์แต่ตอนบ่ายเนี่ยเราจะมีการสอน ข้อต่อข้อนะฮะเราจะเรียนพระคัมภีร์พระธรรมยากอบนะครับแต่ว่าที่ผมสอนตอนเช้าเนี่ยเป็นการสำรวจพระคัมภีร์นะฮะฉะนั้นผมไม่ได้เจาะเข้าไปในทีละข้อทีละข้อนะฮะแต่ว่า พูดภาพรวมให้กับเราว่าในพระธรรม นั้นๆเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรบ้างก็เท่านั้นนะครับแล้วก็ ผมไม่ได้เจาะลึกข้อต่อข้ออะไรอย่างนี้นะครับ เอาละพี่น้องครับมีใครบ้างที่ไม่เคยอ่านพระธรรม พงศาวดารเลยมีไหมครับ มีไหม พี่น้องเชื่อไหมมีครั้งหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้สอนพระคัมภีร์ไม่ใช่ที่นี่นะแล้วก็ผมก็ถามว่ามีใครที่ไม่เคยได้อ่านพระธรรมพงศาวดารเลยมีไหม มีคนยกมือนะฮะ เขาบอกเขาไม่เคยอ่านพระคัมภีร์พงศาวดารเลย แล้วผมก็ถามว่าเพราะอะไรนะทำไมถึงไม่อ่านนะ เขาบอกว่าพระธรรม พงศาวดารเนี่ยมันเหมือนกับเป็นประวัติศาสตร์อ่านแล้วงงนะฮะมันเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณของฉันเลยนะฮะก็เลยไม่ได้อ่านนะฮะอ่านแล้วก็เข้าใจยากด้วยเป็นประวัติศาสตร์นะฮะแต่พี่น้องครับจริงๆแล้วพงศาวดารเป็นการบันทึกการทำงานของพระเจ้าผ่านทางชนชาติอะไรฮะ อิสราเอล นะฮะแล้วก็พูดถึงกษัตริย์ต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งไว้นะฮะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยพระเจ้าทรงแทรกแซงอยู่ตลอดเวลานะฮะประวัติศาสตร์เนี่ยอยู่ในพระเจ้าอนาคตก็อยู่ในพระเจ้าปัจจุบันนี้ก็อยู่ในพระเจ้านะฮะฉะนั้นตั้งแต่เริ่มสร้างโลกจนโลกนี้จบลงเนี่ยอยู่ในแผนการของพระเจ้าทั้งสิ้นนะฮะก็ขอหนุนใจพวกเรา อ่ะพี่น้องเรามาดูคร่าวๆนะครับเราจะมาดู พระธรรม1และ2พงศาวดารนะครับ เราจะมาดูว่าผู้บันทึก และก็เวลาที่เขาบันทึกนะตอนไหนนะฮะ ผู้บันทึกจริงๆพระคำของพระเจ้ามาจากพระเจ้านะฮะการได้รับการดลใจจากพระเจ้าแต่ว่าพระเจ้าใช้ มนุษย์ผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ยบันทึกพระวจนะของพระเจ้าถ้อยคำของพระเจ้าไว้นะฮะ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้มาลงมาบันทึกเองนะฮะแต่ว่าพระเจ้าได้ตรัสและก็บันทึกผ่านทางผู้รับใช้พระเจ้านะฮะฉะนั้นผู้เขียนหนังสือพงศาวดารได้รวบรวมนะฮะข้อมูล มาจากแหล่งต่างๆนะฮะหลายสิบแหล่งนะฮะ เป็นที่ยอมรับกันตามธรรมเนียมทั่วไปว่าเอสรา นี่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นผู้พยากรณ์นะฮะ เดี๋ยวเราอ่านต่อไปเราจะรู้ว่าผู้ที่นำอิสราเอลกลับมาจากบาบิโลนเนี่ยมีกลับมาอยู่ประมาณ3ครั้งนะฮะแล้วแต่ละครั้งเนี่ยคนที่นำกลับมาไม่เหมือนกันคนละคนกันนะฮะฉะนั้นพระธรรมเอสราเนี่ยพระธรรมพงศาวดารเนี่ยนะฮะผู้รับใช้พระเจ้าผู้เผยพระวจนะที่ชื่อเอสราเป็นผู้ที่บันทึกพระวจนะของพระเจ้านะฮะ ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยมันก็มีเยอะแยะที่เราจะอ่านดูได้นะครับ ในบทเรียนของเราได้บอกว่าและเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในการเขียนด้วยนะฮะในพระธรรม เอสรานะครับบทที่7ข้อ10ถึงข้อ11อันนี้เราอาจจะไม่มีเวลาอ่านแล้วนะครับ แล้วบอกว่าหลายคนมีความคิดเห็นว่าเมื่อเริ่มเขียนหนังสือเอสราและพงศาวดารซึ่งเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะ หากเอสราเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะน่าจะเขียนในเวลาหลังจากการถูกจับไปเป็นเชลยประมาณ450 ปี ก่อนคริสตศักราช พี่น้องเข้าใจคำว่าก่อนคริสตศักราชใช่ไหม คือยังไงฮะ ก่อนพระเยซู มา ครั้งแรกใช่ไหมฉะนั้นก่อนหน้านั้นประมาณ450 ปี พระธรรมพงศาวดารถูกบันทึกขึ้นนะฮะฉะนั้นก็เป็นเวลาที่ยาวนานพอสมควรก่อนพระเยซูมาบังเกิดนะฮะก่อนหน้าพระเยซูมาบังเกิดที่เบธเลเฮมเนี่ย450 ปีพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้ถูกบันทึกแล้ว นะ เอาละ ฉะนั้นอันนี้เราผ่านไปนะครับวัตถุประสงค์นะพี่น้องวัตถุประสงค์ นะฮะจริงๆในโบนตรงนี้ก็มีนะฮะพี่น้องก็ดูบ้างแล้วก็ผมจะอ่านให้พี่น้องฟังด้วย จริงๆแล้วพี่น้องครับ1และ2พงศาวดารเนี่ยข้อมูลส่วนใหญ่นะฮะหรือเกือบทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราจะดูเนี่ย พระธรรม1พงศาวดารเนี่ยข้อมูลจะซับซ้อนกับ1และ2ซามูเอล นะอันนี้ถ้าพี่น้องไปอ่านเนี่ยเรื่องมาคล้ายๆกันนะฮะ มันจะเป็นเหมือนกับพระธรรมมัทธิวมาระโกลูกา ยอห์นใช่ไหมฮะในพระคัมภีร์ใหม่3เล่มนี้ข้อความข้างในก็เรื่องราวก็คล้ายๆกันนะฮะเป็นเรื่องราวเดียวกันแต่ว่ามีการบันทึกซ้ำกันและก็มีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปนะฮะฉะนั้นใน1พงศาวดารเนี่ยนะฮะข้อมูลเนี่ยมาจากส่วนหนึ่งมาจาก1และ2ซามูเอลที่เราเรียนไปแล้วนะฮะแล้วก็ใน2พงศาวดารข้อมูล ที่มาก็คือมาจาก1และ2พงกษัตริย์ที่เราเรียนรู้ไปแล้ว นะฮะฉะนั้นจริงๆแล้วพระคัมภีร์4เล่มนี้2เล่มนี้น่าจะเรียนคู่กันไปก็ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะแต่ว่าเอาละเราได้แยกไว้แล้วนะฮะ พี่น้องครับพงนี่คือเขียนขึ้นพระธรรมพงกษัตริย์พี่น้องใน1และ2ซามูเอลและ1และ2พงกษัตริย์ในพระคัมภีร์2เล่มนี้นะครับ เขียนขึ้นเพื่ออะไรฮะในบทนี้ก็บอกนะเขียนขึ้นเพื่อพยายามหนุนใจให้กำลังใจให้กับคนส่วนที่เหลืออยู่ในช่วงเวลาของการเป็นเชลยที่บาบิโลนนะนั่นหมายความว่าเวลานั้นก่อนหน้านี้อิสราเอลกลุ่มแรกกลับมาแล้วพระเจ้านำกลุ่มแรกกลับมาอยู่ที่อิสราเอลในยูดาห์แล้วนะฮะแล้วก็เอสราจะเป็นคนที่นำกลุ่มที่สองกลับไป แล้วกลุ่มที่สามสุดท้ายใครเป็นคนนำกลับครับ อันนี้ยังไม่ได้สอนแต่ว่าผมถามไปก่อน ใครนำกลับไปฮะ เนหามีถูกไหมนะฮะ ครั้งที่หนึ่งนี่คือกลับไปแล้วกลุ่มแรกนี่คือพระเจ้านำกลับไปแล้วนะครั้งที่สองคือนำโดยเอสรากลับไปที่เยรูซาเล็มนะฮะแล้วกลุ่มครั้งที่สามเนี่ย ตอนนี้ยังมีคนอิสราเอลเหลืออยู่ที่บาบิโลนที่เป็นเชลยอยู่ฉะนั้น1 2ซามูเอล1 2พงกษัตริย์เนี่ยเขียนเพื่อหนุนใจ ให้คนที่เหลืออยู่ที่เป็นทาสอยู่ที่เป็นเชลยอยู่ในบาบิโลนนะฮะหนุนใจว่ายังไงหนุนใจว่าพวกเขาจะไปต้องระลึกเสมอว่าพระเจ้ายังคงสถิตอยู่ด้วยและก็เขาทั้งหลายยังคงมี อนาคตอันรุ่งเรืองเพราะว่าในเวลานั้นอิสราเอลบางคนคิดว่าเขาชีวิตของเขาคงจะต้องจบลงที่บาบิโลนเขาคงจะไม่ได้กลับไปที่บ้านเกิดของเขาในประเทศของเขานะฮะฉะนั้นพระธรรมสองเล่มนี้พยายามพูดให้หนุนใจว่าพระเจ้านี่สัตย์ซื่อพระเจ้าจะไม่ให้เราสิ้นหวังอยู่ที่นี่พระเจ้าไม่ให้เราจบที่นี่แต่พระเจ้าจะนำเรากลับไปที่ไหน ที่อิสราเอลนะฮะที่บ้านเกิดของเขา นะฮะพี่น้องครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่ พวกเราที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเราอยู่ในกรุงเทพนานนานตั้ง10-20 ปีแต่ก็หัวใจก็บางทียังคิดถึงที่บ้านเกิดนะอันนี้นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกเราด้วยนะฮะฉะนั้นหลายคนอยู่ในกรุงเทพเนี่ยใช้ชีวิตทำงานอยู่ในกรุงเทพซื้อบ้านอะไรอยู่ในกรุงเทพนะฮะแต่ว่า บางที ช่วงที่เรามีโอกาสเราก็ยังกลับไปนะฮะที่บ้านเกิดของเราเพราะว่าเรารู้สึกยังผูกพันนะฮะยังผูกพันอยู่ยังไงก็ยังผูกพันนะฮะ ฉะนั้น <coughs> อิสราเอลก็เหมือนกันนะถึงแม้เขาจะอยู่ในบาบิโลน70 ปี หัวใจเขายังผูกพันที่ไหน อิสราเอล ยังคิดถึงอยู่ยังอยากจะกลับไปยังอยากจะกลับไปอยู่ยังอยากจะกลับไปดูนะฮะนั่นคือความปรารถนาความต้องการของอิสราเอลนะครับฉะนั้นก็ เขาก็พยายามหนุนใจด้วยเหมือนกับว่าวันหนึ่งเขาจะกลับไปเพราะว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อต่อพันธสัญญาของพระองค์พันธสัญญาของพระองค์ที่มีต่อบรรพบุรุษของอิสราเอลตั้งแต่อับราฮัมดาวิดมาจนอะไรเนี่ยฮะพระเจ้าก็สัญญาว่าพระเจ้าจะให้เขามีประเทศนะฮะฉะนั้นพระเจ้าก็ ผู้เขียนพยายามหนุนใจว่าเขาจะได้กลับแน่นอนนะฮะแล้วก็แม้ชนชาตินี้ได้ละทิ้งพระเจ้าทำให้ประเทศชาติตกต่ำแต่จะรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้อย่างแน่นอนนะฮะ ฉะนั้นเราจะเห็นว่า อิสราเอลที่ตกต่ำเนี่ยมันตกต่ำเพราะว่าอะไรตกต่ำเพราะว่าชีวิตของเขาได้ละทิ้งพระเจ้า นะเขาไม่ได้ให้เกียรติพระเจ้าเขาไม่ได้เชื่อฟังไม่ได้ยำเกรงพระเจ้า ชีวิตประเทศของเขาเริ่มตกต่ำฉะนั้นเมื่อเรามองเข้ามาเนี่ยชีวิตของเราเหมือนกันถ้าเราไม่ให้เกียรติพระเจ้าถ้าเราไม่ยำเกรงพระเจ้าเนี่ยนะฮะ บางทีชีวิตของเราก็จะตกต่ำได้ด้วยนะฮะ พี่น้องครับ ผมจะพูดถึงตรงนี้นิดหนึ่งนะบอกว่าจุดประสงค์ของการบันทึกประวัติศาสตร์เหล่านี้ก็เพื่อแสดงว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงของชนชาติฮีบรูจะพบได้ในพันธสัญญาที่พวกเขามีต่อพระเจ้าผมอ่านให้ฟังนะครับซึ่งพันธสัญญาเหล่านี้ได้รับการปกป้องไว้ด้วยรูปแบบของการนมัสการในพระวิหาร นะฮะ ฉะนั้นอิสราเอลกับการนมัสการพระเจ้าเนี่ย แยกจากกันไม่ได้ถูกไหม นะฮะ การที่อิสราเอลรักษาการนมัสการก็เท่ากับอิสราเอลกำลังรักษาพันธสัญญาของพระเจ้าด้วย ฉะนั้นเราจะเห็นว่าชาวยิวหรือฮีบรูที่อยู่ในบาบิโลนเนี่ยนะฮะถึงแม้เขาอยู่ในบาบิโลนก็จริงนะฮะที่นั่นไม่มีพระวิหาร พระวิหารอยู่ที่ไหนฮะเวลานั้น ที่เยรูซาเล็มใช่ไหมที่อิสราเอลพระวิหารอยู่ที่โน่น ฉะนั้นมันเป็นเหตุให้ทำให้เกิดครับไอ้ที่อะไรนะธรรมศาลา นะฉะนั้นอิสราเอลอยู่ในบาบิโลน70 ปีเนี่ยเขาบางคนเขาก็อยากจะกระหายนมัสการการนมัสการพระเจ้านะฮะเขาก็เลยได้รวมกันแล้วก็เปิดธรรมศาลาธรรมศาลานี่จะเล็กกว่าพระวิหารเนี่ยนะอาจจะรวมกัน10 20 คนแล้วก็นมัสการเขาจะเปิดธรรมศาลาหลายหลายที่ในบาบิโลนแล้วก็นมัสการพระเจ้าในบาบิโลนนะฮะ ฉะนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆการนมัสการพระเจ้าของเขาเนี่ยจริงๆต้องไปที่พระวิหารที่เยรูซาเล็มที่ภูเขาซีโยนแต่นี่กลับไม่ได้ เพราะว่ามันไปเชลยอยู่ถูกจับมาออกนอกประเทศไม่ได้นะฮะเขาทำยังไงอยากจะนมัสการพระเจ้าด้วยกลับบ้านก็ไม่ได้นะเขาก็เลยต้องรวมกลุ่มกันแล้วก็ตั้งธรรมศาลาขึ้นนะฮะในบาบิโลนเพื่อนมัสการพระเจ้า การนมัสการของอิสราเอลก็มีความแตกต่างไปจากพวกเราในเวลานี้ คงไม่มีกลองแล้วก็อาจจะไม่มีเพลงสั้นที่เราร้องขนาดนี้นะฮะแต่ว่าการนมัสการของอิสราเอลเนี่ยนะฮะ เขาจะอ่านพระคัมภีร์ นะฮะเขาจะอ่านพระคัมภีร์เขาจะมีพระคัมภีร์เป็นม้วนม้วนม้วนนะฮะก็จะอ่านพระคัมภีร์นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการเทศนานะฮะฉะนั้นผู้ที่เทศนาคือเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะฮะที่จะเทศนาฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อพระเยซูมาเนี่ยบางทีพระเยซูเข้าไปในธรรมศาลาพระเยซูก็ได้เทศนา แล้วก็ในเวลานั้นอาจจะไม่มีศิษยาภิบาลอาจจะไม่มีอะไรที่ประจำแต่ว่าพออ่านพระคัมภีร์แล้วเนี่ย ใครจะเทศนาก็เทศเลย นะฮะคือเป็นอย่างนั้นในเวลานั้นการนมัสการก็แตกต่างจากตอนนี้นะครับฉะนั้นพระเยซูเมื่อเข้าไปในธรรมศาลาก็มักจะเทศนานะฮะพระเยซูฉวยโอกาสเอาหนังสือม้วนที่เป็นพระคัมภีร์เนี่ยเทศนาให้กับชาวยิวบ่อยๆนะครับฉะนั้นการนมัสการ ของอิสราเอลนี่สำคัญมากหมายถึงการรักษาพันธสัญญาของพระเจ้า และก็การปฏิบัติโดยบรรดาปุโรหิตที่ได้รับการเจิมภายใต้การคุ้มครองของราชวงศ์ดาวิดปุโรหิตเนี่ยเป็นผู้รับใช้พระเจ้า นะฮะ มันมีพิธีบางอย่างในอิสราเอลที่ทำเองไม่ได้ต้องผ่านปุโรหิต นะฮะ ฉะนั้นอันนี้ผมคาดว่าผมเคยอธิบายไปเยอะแล้วนะครับ ปุโรหิตเหล่านี้ได้รับการเจิมนะฮะตั้งโดยผู้รับใช้ของพระเจ้านะฮะผู้พยากรณ์ผู้เผยพระวจนะนะฮะหลายคน ซึ่งได้รับสิทธิอำนาจจากพระเจ้าสิ่งที่ เน้นถึง เสมอในการบันทึกประวัติศาสตร์นี้ก็คือหลักคำสอนอันถูกต้องนะฮะในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลซึ่งเป็น รากฐานของการบูรณาซ่อมแซมเรื่อง ที่เน้นหนักนี้ขึ้นอยู่กับประวัติศาสตร์ของอิสราเอลและก็สายสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องกับบรรพบุรุษของเขานะฮะฉะนั้นอันนี้คือ พระธรรม พงศาวดารก็ได้พูดถึงเรื่องเหล่านี้นะครับมีการต่อเนื่องนะฮะ พี่น้องครับแล้วพระธรรมอันนี้เมื่อกี้ที่เราพูดถึงเนี่ยคือ1-2 ซามูเอล 1-2 พงศกษัตริย์ ทีนี้ในหนังสือพงศาวดารเนี่ยเขียนขึ้นหลังจากตกไปเป็นเฉลยที่กรุงบาบิโลน นะฮะคือตอนที่บันทึกพระวจนะของพระเจ้านี้ อิสราเอลได้ ถูกต้อนไปเป็นเฉลยที่บาบิโลน นะฮะพี่น้องอย่าลืมนะเพราะว่าบาบิโลนเนี่ยในอดีตเนี่ย ในประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นประเทศที่มีอำนาจมาก นะฮะมีบาบิโลนและมีอัสซีเรียสองชาตินี้เป็นประเทศที่มีอำนาจนะฮะบาบิโลนเสร็จแล้วก็อัสซีเรียหลังจากอัสซีเรียเสร็จเนี่ยถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์เนี่ยจะเป็นโรมที่มีอำนาจในเวลานั้นนะฮะฉะนั้นในพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่เนี่ยมันเป็นยุคของโรมและโรมันนะฮะแต่ในพระคัมภีร์เดิมจะเป็นยุคของบาบิโลนของอัสซีเรียนะฮะถ้าในพระคัมภีร์ใหม่จะมาถึงโรมันนะฮะแล้วก็ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดเนี่ยจะจบลงที่ โรมันแล้วก็หลังจากนั้นพวกมหาอำนาจนี่ก็หายไปนะฮะหายไป แต่เวลานี้ประเทศไหนมีมหาอำนาจประเทศไหนครับเวลานี้ ฮะ สหรัฐใช่ไหม ฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ทั้งทุกประเทศในโลกนี้ก็ต้องฟังสหรัฐ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมต้องฟังเขาใช่ไหม ฉะนั้นพี่น้องครับบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้นะฮะมันมีชาติชาติหนึ่งที่ขึ้นมามีอำนาจเหนือโลก นะฮะ ตอนนี้เนี่ยณเวลานี้ทุกด้านเนี่ยน่าจะเป็นสหรัฐที่มีอำนาจอยู่นะฮะ แล้วก็มีอิทธิพลต่อทุกประเทศ แล้วก็มีอิทธิพลต่อทุกรัฐบาลด้วย <laughs> ฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่แปลกมากผมก็แปลกว่าจริงๆยิ่งโลกมันเสรีเท่าไหร่เนี่ยนะฮะก็ยิ่งต้องพึ่งเขามากเท่านั้น ใช่ไหมนะเพราะว่ามีการค้าขายเสรีเนี่ยบางทีคนเหล่านี้ก็จะมีอิทธิพลในเรื่องการค้าขาย อันดับสองพี่น้องตอนนี้อันดับสองอะไรประเทศอะไรฮะ จีนปฏิเสธไม่ได้นะตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้จีนนะฮะฉะนั้นประเทศจีนตอนนี้ก็ เริ่มมีอิทธิพล จีนมีอิทธิพลในด้านการค้าขาย นะแต่ถ้าหาการอย่างอื่นเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ไม่เหมือนอเมริกานะแต่ด้านเศรษฐกิจด้านการค้าขายเนี่ย จีนอันดับสอง นะอีกไม่กี่ปีก็จะแซงอเมริกาบอกไม่แน่ใจนะฉะนั้นคือในเวลานั้นก็มีประเทศที่มีอำนาจอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าคนเหล่านี้มีประชากรเยอะด้วยนะครับฉะนั้น ในพระคัมภีร์ตอนนี้ถูกเขียนขึ้นหลังจากนั้นนะฮะจึงเป็นการเขียนขึ้นเพื่อหนุนใจอิสราเอลในความจริงที่ว่าพระเจ้า ไม่ได้ละเลยพวกเขาไป และเตือนอิสราเอลว่าการละทิ้งพระเจ้าหรือติดตามรูปเคารพจะต้องเผชิญกับสิ่งร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะอันนี้คือเป็นการเตือนของพระวจนะของพระเจ้าฉะนั้นคริสเตียนเนี่ยไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับรูปเคารพจริงไหมไม่ว่าในการกราบไหว้ไม่ว่าในการมีส่วนในพิธีอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่าพระคัมภีร์อาจารย์เปาโลก็บอกว่าอาณาจักรแห่งความมืดกับอาณาจักรแห่งความสว่างมันจะไปอยู่ด้วยกันได้ไงใช่ไหมฮะฉะนั้นอาณาจักรแห่งความมืดคืออาณาจักรของวิญญาณชั่วอาณาจักรแห่งความสว่างคืออาณาจักรของพระเจ้า นะฮะฉะนั้นสองอาณาจักรนี้จะอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ในคนเดียวกันไม่ได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่เราอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า ฉะนั้นเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการงานของวิญญาณชั่ว นะฮะนั่นคือสิ่งที่เราต้องหนุนใจกันนะครับ เวลาผมหมดแล้วใครที่ถามนะ เดี๋ยวผมจะจบเท่านี้นะฮะทีแรกผมกะว่า จะให้เรียนสัก2 อาทิตย์แล้วก็จบวันนี้น่าจะไม่ได้นะครับ โอเคฉะนั้น ผมจะจบตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาต่อ พี่น้องที่ยังไม่ได้ไปไหนเนี่ยนะ ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าที่หน้าไปวัน สงกรานต์ <laughs> วันสงกรานต์นี่แต่ละคนมีเวลาว่างเยอะนะฮะปีนี้อยู่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ12นะครับรัฐบาลได้ประกาศวันหยุดเพิ่มเติมเข้ามาแล้วคือเริ่มได้12 12 13 14 15 16โอ้โห5วันเต็มๆนะฮะแต่บังเอิญมันตรงกับวันอาทิตย์ด้วย ผมเลยไปไหนไม่ได้เลยนะก็ขอบคุณพระเจ้าผมจะเฝ้าโบสถ์นะโอเคดังนั้นขอบคุณพระเจ้านะครับก่อนที่จะมอบเวลากับน้ำผมจะอธิษฐานปิดของผมนี่ก่อนนะฮะ พี่น้องมีอะไรถามไหม เกี่ยวกับเรื่องนี้ ครับโอเคขอบคุณมากครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราได้เห็นความรักความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราได้เห็นความหวงแหนของพระองค์เราได้เห็นความรักที่ เรียกร้องจากพวกเรา อย่างมากมายนั่นหมายถึงให้เรารักพระเจ้าผู้เดียวอย่างสิ้นสุดจิตสุดใจ และพระองค์ไม่ปรารถนาให้เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับรูปเคารพวิญญาณชั่ว ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์เวลานี้พระองค์ได้ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายออกจากอาณาจักรแห่งความมืดและมาอยู่ในอาณาจักรแห่งความสว่างคืออาณาจักรของพระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรเราทั้งหลายเรารับกำลังจากพระองค์อวยพรพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าประทานกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระองค์ต่อไป ข้าพระองค์จะอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน